สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ copy paste นะครับ ตารางใน Excel นะฮะผมจะ copy ตารางนี้นะครับ ไปวางไว้ในชีตอีกชีตหนึ่งนะครับก็มาดูว่าทำยังไงนะก็คือ คลิกซ้ายนะครับ คลุมตารางที่เราต้องการทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ไปที่ชีตที่เราต้องการวางนะครับ มาที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะมุมสุด แล้วก็มาที่ paste special ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอันนี้นะ keep source column width นะครับ ก็คือเราต้องการที่จะให้ความกว้างของตารางเท่าเดิมนะครับ จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะความกว้างนะครับ สูตรทุกอย่างนะครับ ก็จะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ตัวอักษรอะไรจะเหมือนเดิมหมดนะครับ เราก็คลิกวางเข้าไปปุ๊บนะครับ โอเค เราก็จะได้ตารางที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากครับ ลองทำดูนะครับ